พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงมีพระราชปณิธานว่า ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนาจะป้องกันขอบขันธสีมารักษาประชาชนแลมนตรี เป็นที่ประจักษ์ว่าตลอดรัชกาลพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อสร้างบ้านสร้างเมืองแห่งใหม่สมดังที่ทรงตั้งพระราชปณิธานไว้ เมื่อบ้านเมืองมั่นคงว่างเว้นจากศึกสงคราม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์จึงทรงอุปถัมภ์งานศิลปะวัฒนธรรมของชาติเป็นอเนกประการ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีและศิลปะวัฒนธรรมแห่งยุครัตนโกสินทร์ ครั้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพระปรีชาด้านการค้าและมีพระราชศรัทธาในการศาสนาเป็นที่ยิ่งพระราชทรัพย์ที่ทรงหาได้นอกจากทรงนำมาทำนุบำรุงบ้านเมืองในรัชสมัยแล้วยังนำมาใช้แก้วิกฤตชาติในชั้นหลังด้วย กรุงรัตนโกสินทร์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เปิดรับวิทยาการใหม่ๆและการขยายพระนครออกไปทางทิศตะวันออก ทั้งปรับปรุงเส้นทางคมนาคมให้ทันสมัย ชาวต่างชาติจึงเรียกช่วงรัชกาลนี้ว่ายุคสยามใหม่ เมื่อเข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ชาติตะวันตกแผ่อิทธิพลเข้ามารอบด้าน พระองค์ทรงดำเนินพระบรมวิเทโสบายทำชาติให้ผ่านพ้นวิกฤตด้วยพระอัจฉริยภาพเช่น ทรงปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดินทรงวางรากฐานการพัฒนาประเทศให้ทันสมัยทุกด้านไปพร้อมกัน ครั้นถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปลูกฝังให้คนไทยรักชาติทั้งทรงส่งเสริมให้ประชาชนได้รับการศึกษาในทุกระดับ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จากพระราชกรณียกิจของพระองค์เป็นเครื่องยืนยันว่าทรงเป็นแบบอย่างแห่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง หลังสิ้นรัชกาลที่เจ็ด รัฐสภาได้มีมติอัญเชิญพระองค์เจ้าอานันทมหิดลซึ่งขณะนั้นทรงมีพระชนมายุเพียงสิบเอ็ดพรรษาขึ้นครองราชสมบัติ เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล หลังจากได้เสด็จนิวัตพระนคร พระองค์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ตามราชประเพณียังความปลาบปลื้มแก่พสกนิกรไม่รู้ลืม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า บ้านเมืองมีความเปลี่ยนแปลงและเจริญก้าวหน้าในทุกด้านทรงตั้งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างเต็มกำลัง ทรงดำรงพระชนชีพด้วยความเรียบง่าย ยึดมั่นในทศพิธราชธรรม พระราชทานหลักในการดำเนินชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้พสกนิกรมีความสุขสมบูรณ์ทุกหมู่เหล่า สมดังพระปฐมบรมราชโองการว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม จักเห็นได้ว่าการที่กรุงรัตนโกสินทร์มีความเจริญรุ่งเรืองสถาพรมาถึง สองร้อยสามสิบสี่ ปี ก็ด้วยพระบารมีพระปรีชาญาณพระวิริยะอุตสาหะของพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งพระราชวงศ์จักรีถ้วนทุกพระองค์